ยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่าน สู่ช่อง BUSTER เรื่องครีมยืมหน้า ผมไม่ได้ตั้งใจจะซื้ออะไรในคืนนั้น แค่เลื่อนมือถือฆ่าเวลาก่อนจะนอนเหมือนทุกคืน ประมาณตีสองกว่าๆ โฆษณาหนึ่งโผล่ขึ้นมาในฟีด ไม่ใช่รูป ไม่ใช่วิดีโอ เป็นโพสต์พื้นหลังสีขาวตัวหนังสือดำธรรมดา เหมือนประกาศอะไรสักอย่างมากกว่าขายของ หน้าแบบนั้นมีได้แค่คนเดียวในประเทศ แต่คุณจะได้ยืม ไม่มีชื่อแบรนด์ ไม่มีราคา ไม่มีคอมเมนต์ ผมเลื่อนผ่านไปแล้ว แต่ไม่รู้ทำไมถึงเลื่อนกลับขึ้นใหม่ๆ ใต้ข้อความมีลิงก์กลุ่มไลน์ชื่อกลุ่มยาวๆที่อ่านแล้วรู้สึกแปลก เหมือนตั้งใจไม่ให้จำ ผมลังเลอยู่พักหนึ่ง ก่อนจะกดเข้าไป ในกลุ่มมีคนไม่ถึงสิบคน ไม่มีใครพิมพ์อะไร มีแค่รูปโปรไฟล์ ทุกรูปใช้หน้าดาราคนเดียวกัน ไม่ใช่รูปซ้ำ ไม่ใช่รูปจากกองเดียวกัน เป็นคนละมุม คนละแสง คนละอิริยาบถ แต่หน้าเดียวกันเป๊ะ ผมกำลังจะออกจากกลุ่ม ตอนนั้นเองแชทเด้งขึ้น แม่ค้า สนใจใช่ไหม ผมสะดุ้ง ทั้งที่รู้ว่าไม่ควรตกใจ เพราะผมยังไม่ได้พิมพ์อะไรเลย ผมถามกลับไปสั้นๆ ว่า ขายอะไรครับ อีกฝ่ายไม่ตอบทันที ผ่านไปประมาณ สิบ วินาที รูปหนึ่งถูกส่งมา เป็นรูปกระปุกครีมสีขาว ไม่มีฉลาก ไม่มีตัวอักษร แม้แต่รอยขีดก็ไม่มี แม่ค้า ครีมหน้าเดียวในประเทศ ใช้ได้เจ็ดคืน ผมพิมพ์ถามเล่น ๆ ว่า หน้าเหมือนใคร อีกฝ่ายอ่านแล้วเงียบไป นานกว่าครั้งก่อน ก่อนจะตอบกลับมาเพียงประโยคเดียว แม่ค้า หน้าเดียวกับฉัน แต่ฉันคืนหน้าไปแล้ว ตอนนั้นเอง ผมเพิ่งสังเกตว่า รูปโปรไฟล์ของแม่ค้า ไม่ใช่รูปดาราจากข่าวหรือโฆษณา มันเป็นรูปเซลฟี่ที่ใกล้เกินไป ใกล้จนเห็นรูขุมขน เห็นรอยใต้ตา เห็นผิวจริง และยิ่งดู ผมยิ่งแน่ใจว่า นี่ไม่ใช่รูปของดาราคนนั้น แต่มันก็ไม่ใช่หน้าใครอื่นเลย ผมควรจะออกจากกลุ่ม ควรจะบล็อก ควรจะปิดมือถือแล้วนอน แต่แทนที่จะทำแบบนั้น ผมกลับพิมพ์ถามไปว่า ราคาเท่าไหร่ครับ สามวินาทีถัดมา แม่ค้าตอบทันที เหมือนรอคำถามนี้อยู่แล้ว แม่ค้า ไม่แพง แค่ต้องคืนให้ตรงเวลา และตอนนั้นเอง หน้าจอมือถือของผมก็ดับไป ทั้งที่แบตยังเกือบเต็ม
มือถือผมเปิดติดขึ้นมาเองตอนเกือบตีสาม ไม่มีเสียงแจ้งเตือน ไม่มีแรงสั่น แค่หน้าจอสว่างขึ้นเฉยๆ แชทไลน์ยังค้างอยู่ที่กลุ่มนั้น ข้อความสุดท้ายจากแม่ค้ายังอยู่เหมือนเดิม ไม่แพง แค่ต้องคืนให้ตรงเวลา ผมพิมพ์ถามว่า คืนอะไรครับ แต่ข้อความไม่ถูกส่ง ขึ้นสถานะกำลังเชื่อมต่อ อยู่นานผิดปกติ แทนที่จะตอบคำถาม แม่ค้าส่งรูปมาอีกหนึ่งรูป เป็นรูป before after วางคู่กัน รูปซ้ายคือหน้าผู้หญิงธรรมดาธรรมดา ผิวคล้ำ รอยสิวชัด รูปขวาคือหน้าดาราคนนั้น แบบที่ผมคุ้นตาจากทีวี ผมเพ่งดูรูปซ้ายอยู่นาน ก่อนจะรู้สึกหนาววาบขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว ผมเคยเห็นหน้านี้มาก่อน ไม่ใช่ในชีวิตจริง แต่ในรูปโปรไฟล์เก่าๆ ที่แม่ค้าใช้ก่อนจะเปลี่ยนเป็นหน้าดารา ผมเลื่อนดูแชทย้อนหลัง รูปโปรไฟล์ของแม่ค้าในวันก่อนหน้าเป็นหน้าอีกแบบ แต่พอผมกดดูตอนนี้ มันกลายเป็นหน้าเดียวกับดาราไปแล้ว ผมพิมพ์ถามตรงๆว่า รูป before นี่ ของคุณเหรอ แม่ค้าอ่านทันที แต่ไม่ตอบ ผ่านไปเกือบนาที ข้อความหนึ่งถูกส่งมา สั้นมาก ใช่ แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว ผมเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ ถามต่อว่า แล้ว after ล่ะ อีกฝ่ายพิมพ์กลับมาแทบจะทันที คืนไปแล้ว ผมถามว่า คืนยังไง สามจุดกำลังพิมพ์ขึ้น หายไป ขึ้นใหม่ แล้วหายไปอีก สุดท้าย แม่ค้าส่งรูปมาแทนคำตอบ เป็นรูปหน้ากระจกในห้องน้ำ ไฟสีขาว กล้องใกล้มาก ใกล้จนเห็นดวงตาชัด ดวงตาในรูปไม่ได้มองกล้อง แต่มองจอ เหมือนกำลังมองผมอยู่ ใต้รูปนั้นมีข้อความเดียว ถ้าไม่คืน เจ้าของหน้าจะมาทวงเอง ผมพิมพ์ไปว่า นี่มันอันตรายนะ ข้อความถูกอ่าน แต่ไม่มีการตอบกลับ ผ่านไปไม่ถึงสิบวินาที มีข้อความใหม่เด้งขึ้นมาแทน ส่งที่อยู่มา ก่อนตีสี่ หลังจากนั้น ฉันจะไม่ใช่คนที่คุยกับคุณแล้ว ผมมองหน้าจออยู่นาน มือเย็น แต่หัวใจกลับเต้นแรงผิดปกติ ผมไม่รู้ว่าทำไม ทั้งที่รู้ว่ามันไม่ปกติ ทั้งที่รู้ว่าควรหยุด แต่ผมก็ส่งที่อยู่ไป ทันทีที่ข้อความถูกอ่าน รูปโปรไฟล์ของแม่ค้าก็เปลี่ยน จากหน้าดาราคนนั้น กลายเป็นภาพว่างเปล่า สีเทาธรรมดา ไม่มีชื่อ ไม่มีสถานะออนไลน์ และในกลุ่มไลน์สมาชิกหนึ่งคนก็หายไป เหมือนไม่เคยมีอยู่ตั้งแต่แรก
พัสดุมาถึงตอนบ่ายวันถัดมา ไม่มีชื่อผู้ส่ง ไม่มีเบอร์โทร กล่องสีน้ำตาลธรรมดา เหมือนของที่ส่งผิดบ้าน ข้างในมีกระปุกครีมสีขาว หนักกว่าที่คิด ไม่มีฉลาก ไม่มีวันหมดอายุ ไม่มีอะไรเลย ใต้ฝากระปุก มีรอยขีดบางๆ ขีดเดียว ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร แต่ก็พอเดาได้ คืนนั้น ผมทาครีมก่อนนอน กลิ่นไม่มี เนื้อครีมไม่เย็น ไม่ร้อน ไม่รู้สึกอะไรเป็นพิเศษ ผมยืนส่องกระจกอยู่พักหนึ่ง ไม่มีอะไรเปลี่ยน ก็เลยปิดไฟแล้วนอน คืนแรกผ่านไปแบบนั้น คืนที่สอง ผมสังเกตว่าผิวหน้าดูเรียบขึ้น ไม่ใช่แบบโฆษณาครีมทั่วไป แต่เป็นความเรียบที่ไม่มีอะไรให้สะท้อน ไฟในห้องน้ำดูนุ่มขึ้น เหมือนแสงไม่กล้ากระทบหน้าแรงๆ ผมลองเปิดแฟลชมือถือถ่ายรูป ผิวไม่สะท้อนแสง เหมือนกล้องจับหน้าไม่ถนัด ผมคิดว่าตัวเองคิดมาก เลยหัวเราะกับตัวเองแล้วเข้านอน เช้าวันนั้น เพื่อนร่วมงานทักว่า วันนี้หน้าดูแปลกๆ ผมถามว่าแปลกยังไง เขานิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะตอบว่า ดูเหมือนคนในทีวีอ่ะ เขาหัวเราะ ผมก็หัวเราะตาม รู้สึกดีแบบบอกไม่ถูก คืนที่สาม ผมทาครีมตามปกติ แต่ก่อนจะปิดฝากระปุก ผมเห็นรอยขีดเพิ่มขึ้นมาอีกเส้น สองขีด ผมมั่นใจว่าเมื่อคืนเนี่ยมีแค่ขีดเดียว ผมยืนมองมันอยู่นาน ก่อนจะบอกตัวเองว่า คงเป็นรอยเดิมที่มองไม่ชัด ในกระจก ผิวหน้าผมเนียนขึ้นอีก กรอบหน้าดูชัด สันจมูกเหมือนสูงขึ้นนิดเดียว นิดเดียวจริงๆ น้อยจนถ้าไม่ได้จ้องจะไม่รู้สึก แต่พอผมลองยิ้ม รอยยิ้มในกระจก ช้ากว่าความรู้สึกไปครึ่งวินาที ผมยิ้มค้าง มันยิ้มตาม ผมหยุด มันหยุด หัวใจผมเต้นแรง แต่สุดท้ายผมก็ถอนหายใจ แล้วบอกตัวเองว่า มันเป็นเรื่องปกติ แค่แสง แค่ความล้า แค่ผมคิดไปเอง คืนนั้น ผมนอนหลับสนิทเป็นครั้งแรกในรอบหลายสัปดาห์ ก่อนจะหลับ ผมได้ยินเสียงแจ้งเตือนจากมือถือดังขึ้นเบาๆ แต่พอหยิบมาดู ไม่มีอะไรแจ้ง เช้าวันรุ่งขึ้น ผมเปิดกล้องหน้า ระบบ Face ไอ ดี หมุนอยู่นาน นานกว่าทุกวัน ก่อนจะปลดล็อก หน้าจอขึ้นข้อความสั้นๆ ที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อน ยืนยันตัวตนใบหน้าสำเร็จ ผมมองข้อความนั้นอยู่พักหนึ่ง แล้วก็ปิดหน้าจอ ตอนนั้น ผมยังไม่รู้เลยว่า มันกำลังยืนยันว่าใครกันแน่
คืนที่สี่ผมทาครีมช้ากว่าทุกคืน ไม่ใช่เพราะลังเล แต่เพราะผมหาหน้าเดิมของตัวเองไม่เจอในกระจก มันไม่ใช่ว่าหน้าผมเปลี่ยนไปมาก ยังเป็นผม ยังมีแผลเป็นเล็กๆข้างคิ้ว ยังมีไฝเม็ดเดิม แต่มีบางอย่างที่จัดวางตัวเองถูกต้องเกินไป เหมือนหน้าแบบนี้ควรจะเป็นแบบนี้ตั้งแต่แรก ใต้ฝากระปุกมีรอยขีดเพิ่มขึ้นสี่ขีด ผมจำได้ชัด เมื่อคืนมีแค่สอง ผมไม่ได้นับ แต่ผมรู้ คืนนั้นผมยืนแปรงฟันอยู่หน้ากระจก จู่ๆก็รู้สึกว่ามีใครบางคนอยู่ข้างหลัง ผมมองจากหางตาไม่มีใคร แต่ในกระจก ผมเห็นเงาของตัวเองยืนช้ากว่าผมก้าวหนึ่ง ผมขยับหัว เงาขยับตาม แต่ช้าไปนิดเดียว พอผมหยุด เงายังยืนอยู่ ก่อนจะค่อยๆหยุดตาม ผมปิดไฟห้องน้ำทันที โดยไม่หันกลับไปมอง คืนนั้นผมนอนหลับไม่สนิท ฝันซ้ำๆ ฝันว่ามีคนมาลองใส่หน้า เหมือนลองเสื้อผ้า แล้วส่ายหัว คืนที่ห้า ผมตื่นมาพร้อมข้อความแปลกๆ ใน Voice Memo เป็นไฟล์เสียงยาวไม่ถึง สิบ วินาที ชื่อไฟล์เป็นตัวเลขเหมือนเวลาที่อัด ผมกดฟัง เสียงในไฟล์เป็นเสียงผม แต่จังหวะการพูดไม่ใช่แบบที่ผมใช้ ยังไม่พอดี ผมแน่ใจว่าไม่เคยอัด และไม่รู้ว่าพูดกับใคร ตอนเย็นมีคนแปลกหน้าทักผมบนรถไฟฟ้า เขามองหน้าผมนานเกินควร ก่อนจะถามว่า วันนี้ไม่แต่งหน้าหรอครับ ผมตอบไม่ออก เพราะผมไม่ได้แต่งหน้าเลยตั้งแต่แรก คืนนั้นก่อนทาครีม ผมลองไม่ทา แค่ยืนมองหน้าตัวเองในกระจก ผิวเริ่มตึง เหมือนกำลังรออะไรบางอย่าง ผมยอมแพ้แล้วทาครีมตามเดิม ทันทีที่ครีมซึม ความตึงหายไป เหมือนผิวถอนหายใจ ใต้ฝากระปุกมีรอยขีดเพิ่มอีกหนึ่ง ห้าขีด ผมยืนมองมันอยู่นาน แล้วเผลอถามออกไปเบาๆว่า ถ้าผมหยุดจะเป็นอะไรไหม แน่นอน ไม่มีใครตอบ แต่ในกระจก รอยยิ้มของผมค่อยๆ ปรากฏขึ้นเอง ทั้งที่ผมไม่ได้ยิ้ม และครั้งนี้มันไม่ได้ช้ากว่า มันมาก่อน
ผมเริ่มรู้ตัวว่าเรื่องมันไม่ปกติ ตอนที่มีคนเรียกชื่อผม ทั้งที่ผมไม่ได้หันไป เสียงนั้นเรียกชื่อดาราคนนั้นชัดเจน เป็นธรรมชาติ เหมือนเรียกคนรู้จัก ผมหันกลับไปมอง ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แต่ผมแน่ใจว่า เสียงนั้นไม่ได้เรียกผิด ทั้งวัน ผมรู้สึกเหมือนมีใครบางคนคอยปรับผมอยู่ตลอดเวลา ท่าทางตอนเดิน จังหวะตอนหยิบของ แม้แต่การเอียงหัวเวลาฟังคนพูด มันไม่ใช่ความเคยชิน มันเหมือนมีคู่มือที่ผมไม่เคยอ่าน แต่ร่างกายกำลังทำตามมันเอง ช่วงบ่าย ผมลองอัดเสียงตัวเองอีกครั้ง พูดประโยคง่ายๆที่ผมพูดบ่อย พอฟังย้อนกลับ เสียงในไฟล์ฟังดูสุภาพขึ้น ชัดขึ้น เหมือนคนที่คุ้นกับการให้สัมภาษณ์ มันไม่ใช่เสียงผม อย่างน้อยก็ไม่ใช่แบบที่ผมจำได้ คืนนั้น ผมไม่กล้าส่องกระจกทันที แต่ก็หนีมันไม่ได้ ใต้ฝากระปุกมีรอยขีดเพิ่มอีกหนึ่ง หกขีด ผมยืนจ้องมันอยู่นาน ก่อนจะถามออกไปอีกครั้งด้วยเสียงที่ไม่มั่นใจ คุณจะเอาหน้าคืนเมื่อไหร่ ครีมไม่ตอบ กระจกไม่ตอบ แต่โทรศัพท์ผมสั่นขึ้นโดยไม่มีสายเข้า หน้าจอขึ้นข้อความแจ้งเตือนที่ผมไม่เคยตั้งค่า กำลังสิงข้อมูลผู้ใช้ ผมพยายามกดยกเลิก แต่หน้าจอไม่ตอบสนอง แถบสถานะค่อยๆขยับ ช้า นิ่ง แล้วเดินต่อเอง ผมเผลอมองเงาตัวเองในกระจก และเห็นว่ามันไม่ได้ยืนในท่าทางเดียวกับผม เงายืนหลังตรงกว่า ไหล่ผายกว่า สายตานิ่ง เหมือนคนที่รู้ว่าตัวเองกำลังถูกมอง ผมหลับตาแน่น นับหนึ่งถึงสิบ พอลืมตาอีกครั้ง เงากลับมาเหมือนเดิม หรืออย่างน้อย ผมก็อยากเชื่อแบบนั้น ก่อนนอน ผมได้รับข้อความจากเบอร์แปลก ไม่มีชื่อ ไม่มีรูป มีแค่ข้อความสั้นๆ พรุ่งนี้อย่าออกจากบ้านก่อนแปดโมง ผมพิมพ์ถามว่าใคร ข้อความถูกอ่าน แต่ไม่มีการตอบกลับ ผมวางโทรศัพท์ลง แล้วพยายามนอน แต่ในความมืด ผมรู้สึกได้ชัดเจนว่า มีใครบางคนนอนอยู่ในท่าที่ผมไม่ถนัด ใช้ลมหายใจจังหวะที่ไม่ใช่ของผม และคืนนั้นเอง เป็นคืนแรกที่ผมฝันว่า ผมมองตัวเองจากข้างนอก
ผมตื่นก่อนนาฬิกาปลุก ทั้งที่แทบไม่ได้นอน ห้องเงียบเกินไป เงียบแบบที่ทำให้ได้ยินเสียงลมหายใจตัวเองชัด แต่จังหวะมันไม่สม่ำเสมอ เหมือนมีใครอีกคนกำลังพยายามปรับให้เข้าที่ ผมไม่ลุกจากเตียงทันที แค่นอนมองเพดาน รอให้ร่างกายรู้สึกว่าเป็นของผมอีกครั้ง โทรศัพท์สั่นขึ้นตอนหกโมงสี่สิบเจ็ด ไม่ใช่เสียงเรียกเข้า เป็นเสียงแจ้งเตือนข่าว หัวข้อข่าวตัวโตขึ้นเต็มหน้าจอ ด่วน ดาราชื่อดังเสียชีวิตปริศนา ใบหน้าเสียรูป ไม่สามารถยืนยันอัตลักษณ์ได้ ผมไม่กดเข้าไปทันที แต่หัวใจเต้นแรงขึ้นเอง เหมือนรู้ล่วงหน้าว่าจะเห็นอะไร ภาพประกอบข่าวถูกเบลอ แต่แค่โครงหน้า แค่แนวคาง ผมก็จำได้ ผมวางโทรศัพท์ลงช้าๆ แล้วหันไปมองกระจก ฝั่งตรงข้ามเตียง คนในกระจก ตื่นพร้อมผม ไม่ใช่ช้ากว่า ไม่ใช่เร็วกว่า พร้อมกันพอดี เหมือนซ้อมมาแล้ว ผมลุกขึ้น คนในกระจกลุกขึ้น ผมเดินเข้าไปใกล้ ระยะห่างหายไป เหลือแค่ผิวบางๆ กั้นระหว่างเรา ใต้ตาผมไม่มีรอยคล้ำ ผิวเรียบ แสงตกถูกจุด เหมือนภาพนิ่งจากงานแถลงข่าว ผมยกมือแตะหน้า ผิวอุ่น มีชีพจร มีชีวิต แต่ความรู้สึกไม่ใช่ของผม ผมหันไปหยิบกระปุกครีม ฝาเปิดอ้าอยู่แล้ว เหมือนมีใครเปิดรอไว้ ข้างใน ครีมแทบหมด ใต้ฝากระปุก รอยขีดครบเจ็ดขีด และมีรอยใหม่ บางมาก เหมือนเพิ่งถูกขีดเพิ่ม แปด ผมยังไม่ทันคิด โทรศัพท์ก็สั่นอีกครั้ง ไม่ใช่ข่าว ไม่ใช่สายเข้า เป็นข้อความจากแอปที่ผมไม่เคยใช้ การยืนยันตัวตนเสร็จสมบูรณ์ ยินดีต้อนรับกลับบ้าน
ผมเงยหน้ามองกระจก แล้วเพิ่งสังเกตว่า สายตาในนั้น ไม่ได้มองผมแล้ว มันมองอะไรบางอย่าง ที่อยู่หลังผม ผมไม่กล้าหันกลับไป เพราะในวินาทีนั้นเอง เสียงแจ้งเตือนจากทีวีห้องข้างๆ ดังขึ้นพร้อมกัน เป็นเสียงเดียวกับข่าวในมือถือ และเสียงนั้น เรียกชื่อคนในกระจก ไม่ใช่ชื่อผม
ผมไม่รู้ว่าผมนั่งอยู่ตรงหน้ากระจกนานแค่ไหน เวลาเหมือนถูกพักไว้ ทุกอย่างหยุดนิ่ง ยกเว้นคนในกระจก เขากระพริบตาก่อนผม ยิ้มก่อนผม และลดมือก่อนผมเสี้ยววินาที ผมเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่า ใครกันแน่ที่เป็นเงา ผมหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอีกครั้ง พยายามปลดล็อก แต่ Face ไอ ดี หมุนอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะขึ้นข้อความ ไม่พบผู้ใช้รายนี้ ผมลองใส่รหัสผ่าน มันไม่ถูก นิ้วมือของผมไม่ใช่นิ้วมือของเจ้าของเครื่องแล้ว ในแอปแชท ชื่อบัญชีของผมถูกเปลี่ยน รูปโปรไฟล์เป็นใบหน้าในกระจก ไม่ใช่ชื่อผม แต่เป็นชื่อที่คนทั้งประเทศรู้จัก มีข้อความใหม่เข้ามาไม่หยุด ทีมงาน ผู้จัดการ นักข่าว ไม่มีใครถามว่าผมเป็นใคร ทุกคนรู้แล้ว ผมวางโทรศัพท์ลง แล้วมองกระปุกครีมบนอ่างล้างหน้า มันยังอยู่ สะอาด เบ้า ข้างในไม่มีครีมเหลือแล้ว แต่ใต้ฝากระปุก มีรอยขีดใหม่เพิ่มขึ้นช้าๆ เหมือนมีใครขีดมันจากด้านใน คืนหน้าแล้ว รอผู้ยืมรายถัดไป ผมถอยหลังชนขอบเตียง หัวใจเต้นแรง แต่ร่างกายกลับนิ่ง เหมือนความตื่นตระหนกไม่ใช่สิทธิของผมอีกต่อไป คนในกระจก เอื้อมมือมาวางบนกระจก ตำแหน่งเดียวกับมือผม แต่แรงกดมากกว่า ริมฝีปากของเขาขยับ โดยไม่มีเสียง ผมอ่านปากออก ขอบคุณที่ดูแลหน้าให้ ไฟในห้องกระพริบ แล้วดับลง เมื่อไฟติดอีกครั้ง ผมยังยืนอยู่ตรงนั้น แต่กระจกว่างเปล่า ไม่มีเงา ไม่มีภาพสะท้อน เหมือนกระจกไม่รู้จักผมแล้ว โทรศัพท์สั่นอีกครั้ง เป็นการแจ้งเตือนสุดท้าย การโอนกรรมสิทธิ์เสร็จสมบูรณ์ ประเทศนี้มีหน้าแบบนี้ได้แค่คนเดียว เสียงกริ่งหน้าห้องดังขึ้น ผมมองไปที่ประตู รู้โดยไม่ต้องถามว่ามีอะไรอยู่ข้างนอก บนโต๊ะข้างเตียง มีกระดาษแผ่นเล็ก วางอยู่คู่กับกระปุกครีมเปล่า ลายมือเดียวกับแม่ค้า ถ้าอยากได้หน้าใหม่ อย่าลืมคืนให้ตรงเวลา และตอนนั้นเอง ผมเพิ่งรู้ว่าสิ่งที่หายไป ไม่ใช่หน้า แต่เป็นสิทธิ์ในการเป็นตัวเอง
ผมไม่รู้ว่าหลังจากคืนนั้น ผมยังควรถูกเรียกว่าผมอยู่ไหม กระจกทุกบานในห้องไม่สะท้อนอะไรเลย ไม่ใช่ความมืด ไม่ใช่เงา แค่ว่างเปล่า เหมือนมันตัดสินใจไม่รับรู้การมีอยู่ของผม แต่โลกข้างนอกรับรู้ใครอีกคนหนึ่งชัดเจน ข่าวบันเทิงรายงานว่าดาราคนนั้นกลับมาปรากฏตัวอีกครั้ง หลังหายไปหลายวัน พร้อมคำอธิบายกำกวมเรื่องสุขภาพ และอุบัติเหตุเล็กน้อยที่ทำให้ต้องพักงาน ภาพในข่าวคือใบหน้าที่ผมเห็นในกระจกทุกคืนก่อนที่มันจะหายไป สมบูรณ์แบบ ไร้ตำหนิ เหมือนไม่เคยมีใครยืมมันไปใช้มาก่อน ผมพยายามออกจากห้อง ประตูเปิดได้ แต่ไม่มีใครมองเห็นผม ผมเดินผ่านคน เสียง แสง เหมือนอากาศ กล้องวงจรปิดไม่จับภาพ ลิฟต์ไม่หยุดให้ โทรศัพท์ไม่ปลดล็อก ผมไม่มีหน้า และโลกไม่ต้องการคนที่ไม่มีหน้า คืนหนึ่ง ผมกลับมานั่งอยู่ในห้อง มองกระปุกครีมที่ควรจะว่างเปล่า แต่ตอนนี้มันมีครีมอยู่ข้างในอีกครั้ง เต็มเหมือนไม่เคยถูกใช้ ใต้ฝากระปุก รอยขีดทั้งเจ็ดหายไป เหลือทิ้งรอยเดียว สดใหม่ เหมือนเพิ่งเริ่มนับ มือถือเครื่องหนึ่งที่ไม่ใช่ของผม วางอยู่ข้างๆ หน้าจอสว่างขึ้นเอง เป็นกลุ่มแชทใหม่ สมาชิกไม่ถึงสิบคน และทุกรูปโปรไฟล์ใช้หน้าดาราคนเดียวกัน และก่อนที่ผมจะคิดอะไรได้ ข้อความหนึ่งก็ถูกส่งเข้ามา สนใจใช่ไหม หน้าแบบนั้นมีได้แค่คนเดียวในประเทศ แต่คุณจะได้ยืม ผมไม่รู้ว่าใครเป็นคนพิมพ์ ไม่รู้ว่ามือคู่นั้นเป็นของใคร แต่ผมรู้แค่อย่างเดียว ประเทศนี้ยังมีหน้าแบบนี้ได้แค่คนเดียว และมันไม่เคยว่างจริงๆ
ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังเรื่องเล่าของช่อง BUSTER